สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับหลวงพ่อ70งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ผมได้เดินทางไปหาหลวงพ่อ70อยู่ที่วัด มื้อนี้ ผมก็ได้คุยกับเล่าอีกรอบหนึ่ง เล่าพาผมไปเบิ่งเลข เขาเรียกว่าอะไรนะพญาบึ้ง หลายคนก็เห็นเลขครับก็คือ7667เนาะ คือผมบอกกับทุกคนอยู่ในคลิปอยู่ว่า พญาบึ้งเพิ่นคาบ ตัวเลขออกมาคือเลข79แต่หลวงพ่อ70น่ะคือเราบอก679เลข3ตัว นะครับบางคนอาจจะเห็นอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ได้เอาลงใน YouTube นะผมเอาลงแค่ วิดีโออยู่ในเพจ เล็กๆน้อยๆครับแค่นั้นแหละ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเพิ่นเรื่องความฝัน ผมว่าผมเน้นเลขความฝันกับหลวงพ่อ70หลายกว่าครับ ผมก็เลยบ่เอาเลข ไอ้ บึ้งให้ทุกคนได้เบิ่งใช่นะเพราะว่ามันอาจจะ มันเป็นแค่คลิปสั้นๆนะเลยบ่ได้เอาใหญ่คนได้เบิ่งใช่นะครับ มื้อนี้ผมได้คุยกับเพิ่นเพิ่นก็ถือเลข67เนาะ มื้อนี้ อยากเอาความฝันครับมาเล่าให้ฟัง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ผีอยากเบิ่งหมอลำ เห็นเลข3ตัวครับแต่ว่าไม่ถูกเนาะถูกแค่67อย่างเดียว และก็บังเอิญว่าเลข67ของเพิ่นน่ะ มันเป็น97แล้วก็67อยู่ในเหรียญบาทใหญ่ๆอ่ะ ผีน่ะอยากดูหมอลำซิ่ง แต่ว่าผีน่ะบอกเลขไม่ถูกบอกแค่ถูกแค่2ตัว ก็บ่ได้เบิ่งแล้วเพราะว่าได้เงินหน่อย งวดนี้ครับเราฝันล่าสุด เราฝันว่าเราเนี่ยได้รับกิจนิมนต์ครับไปฉันข้าวอยู่ในป่า เราก็งงเนาะว่าเขานิมนต์เราไปฉันข้าวอยู่ในป่าทำไม เราก็บ่ฮู้หรอกว่าเขานิมนต์ไปไส ฮู้แต่ว่าเขานิมนต์ให้ไปสวดมนต์หยังสักอย่างล่ะครับเราก็ไปเนาะไปช่วงเวลาประมาณสัก เขาเรียกว่าอะไรฉันเพล แกก็ไปประมาณสัก4รูป ผ่าน4รูปย่างผ่านทุ่งนา ย่างผ่าน ป่าย่างผ่านลำห้วย แล้วก็ไปถึง ลำห้วย ก็คือห้วยเฮาบ้านเฮานี่ล่ะ ไปนั่งอยู่ ข้างห้วย ข้างหน้าก็เป็นน้ำที่ว่าน้ำไหลผ่าน หลวงพ่อ70เราก็นั่งกับพระอีกสี่รูป นั่งสวดจังสักอย่างกับบ่หัวแต่คนน่ะมานิมนต์หลวงพ่อ70เพื่อไปสวดอะไรสักอย่างหลวงพ่อ70ก็ไม่รู้ว่าเขานิมนต์หลวงพ่อ70ไปสวดอะไรแกก็ตามไปครับไปแค่นั้นนะไปกับเขา พอไปฮอดแล้ว เขาก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงชวน ไม่ใช่ถึงชวนทำไมถึงนิมนต์ พระมาสวด เพราะว่า มีคนน่ะ ตกน้ำตาย แล้วเขาให้มาเอิ่นวิญญาณขึ้น ก็เลยนิมนต์พระให้มาเอิ่นขวัญเอิ่นวิญญาณ กลับไปบ้าน นี่คือเหตุผล หลวงพ่อ70เล่ากับพยายามนึกเนาะผู้ใดนอตายเนาะคือเอิ่นข่อยมาเอิ่นวิญญาณว่าซั่นนี่คือความคิดของหลวงพ่อ70ในความฝัน แต่หลวงพ่อ70ครับเล่ากับสวด เหตุพิธีครับจนแล้วล่ะครับจนแล้วเลย แต่ก็ไม่เห็นผีนะไม่เห็นวิญญาณขึ้นมาจากน้ำสักคนเลย เราก็บ่ได้สนใจ บัดพ่อสวดแล้วครับมันก็เป็นเวลาที่ว่าฉันเพลพอดี5 โมง ญาติโยมเพิ่นก็นำกับข้าวอาหารครับมาวางไว้เพื่อที่จะถวายพระได้ฉันเพล หลวงพ่อแล้วก็ฉันครับฉัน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 จนอิ่มแหละบัดพ่อฉันจนอิ่ม แล้วหลังจากนั้นครับ หลวงพ่อแล้วบอกว่า เหมือนมีอีหยังดอก มาแสง ลอยมาจากเทิงฟ้า เหลื่อมๆหรือว่าเฮาสิตาลายหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเวลา5 โมงเกือบเที่ยง เหลื่อมๆลอยลงมาจากฟ้า เฮามั่นใจเลยว่าเฮาบ่ได้ตาฝาดเฮาบ่ได้ตาลาย เฮาคิดว่าเป็นเทวดาน่ะล้าน%เลยลอยลงมา นั่งเป๊ะ ต่อหน้าต่อตาพระทุกรูปเลย ตอนที่ว่าเพิ่นลงมาน่ะมันแปลกก็ตรงที่ว่า เราลงมาน่ะ ปกติก็จะไม่ว่าแต่เราลงมาแห้งโพด ในพื้นดินน่ะมันกลายเป็นร่องเท้า ร่องเท้าน่ะมันจะเป็นเหมือนกับรอยพระพุทธบาทนะเหมือนรอยพระบาทนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะ สักครู่หนึ่งครับ เราก็โดดฟึบขึ้น หายไปเลย พระก็เห็นทั้งสี่รูปญาติโยมที่มานำกันก็เห็นทั้งหมดเลยว่าเป็นเทวดา แต่เทวดาน่ะลงมาปุ๊บมาแห้งโพด จนรอยเท้าน่ะมันเป็นรอยน่ะ เขากับพากันเบิ่งรอยเท้าเนาะเพราะว่ารอยเท้ามันบุบลงแห้งน่ะ แล้วมันมีตัวเลขอยู่ข้างใน ตัวเลขที่ว่าพากันเห็นหมดทุกคนเลย หลวงพ่อ70ก็เห็น ญาติโยมก็เห็นก็คือมันเป็นเลขตัวนี้ทั้งหมดเลย คือเลข63คือเลข63ครับ นี่คือหลวงพ่อ70เห็น และก็ทุกคนก็เห็นว่าเป็น63แล้วเป็นเลข3ตัว ถ้าเป็นเลข3ตัว จับตัวใดใส่ จับตัวใส่ใส่อันนี้คือเป็นคำพูดหลวงพ่อ70นะครับ ทุกคนจะจับตัวอื่นใส่กันแล้วแต่นะ63แต่ถ้าเป็นเทวดาก็เป็น9แต่ถ้าเป็นพระนั่งอยู่ตรงหน้าก็เป็น8และก็รองลงมาเป็น7 ตัวเลขที่ว่าหลวงพ่อ70ครับแกตี เราตีครับ3ตัวนะครับเด้อหลวงพ่อ70แกตี963 863 763แล้วก็263ถ้าถามว่ามันคือหลายหางแท้ทุกคนไม่ต้องไปซื้อตามหลวงพ่อ70ครับไปซื้อแค่63ก็พอ ถ้าหากว่าเราจะพิจารณาตามเลขตรงที่ว่าหลวงพ่อ70เพิ่นตีนะเราก็ลองคิดตั้งมาเลยครับว่า ตอนที่ว่าหลวงพ่อ70ฉันเข่าน่ะ แล้วจู่ๆมีแสงน่ะลอยมาจากบนฟ้าแล้วก็ล่วงลงมาต่อหน้าต่อตาหลวงพ่อ70หลวงพ่อ70กล้าฟันธงล้าน%ว่าคือเทวดา แล้วเหยียบ พื้นดินตรงนั้น จมปุดเลยแล้วเป็นรอยเท้า เป็นรอยเท้านะ สักครู่นึงเพิ่นกับวืบขึ้นหายไป แล้วทุกคนต่างมาดูรอยเท้าน่ะคือมันเป็นเลข63พระทุกรูปก็เห็นว่าเป็น63ญาติโยมทุกคนก็ว่าเห็นว่าเป็น63แล้วเราจะตีตัวเลขตัวไหนใส่63ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าจะตีตัวไหนเป็นใส่ แต่ถ้าเป็นรองเท้าแต่ถ้าเป็นเท้ามันก็เป็น9อยู่แล้ว เป็นเทวดามันก็เป็น9อยู่แล้วแต่ถ้ามีพระ เนาะมีพระด้วยก็เป็น8มีญาติโยมด้วยก็เป็น7หรือจะเป็น ฝั่งหนึ่งโยมฝั่งหนึ่ง พระฝั่งหนึ่งเทวดาเป็น3 363 263หรือเปล่า แล้วแต่นะครับแล้วแต่ทุกคนจะไปตีครับ ลองจับใส่ก็ได้ผมกับบุหูนะว่าจะตีตัวไหนใส่แต่หลวงพ่อ70ครับเราก็บอกว่า963 863 763แล้วก็263นี่คือคำพูดของหลวงพ่อ70แค่นั้นครับ063ไม่มีเพราะว่าไม่มีคนตายหรอกนะ เทวดา ถ้าเทวดาก็9อยู่แล้ว ถ้าเป็นพระมีพระนั่นก็เป็น8มีญาติโยมด้วยก็เป็น7นะแต่ถ้ามีทั้งพระมีทั้งโยมด้วย2ฝั่งก็เป็น263นี่คือการแยกแยะหรือการตีตัวเลขจากหลวงพ่อ70ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันอาจจะใช่ก็ได้ ก็ลองมั้งครับลองพิจารณาดูครับ1 กันยายน67ขอบคุณหลวงพ่อ70หลายๆเลยก็ขอบคุณทุกคนครับผม